เดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนนะฮะของพระธาตุสวี จะมีบันไดทางขึ้นอยู่ทางฝั่ง ติดแม่น้ำเนี่ยฮะทางฝั่งทิศใต้ นะครับ ทางประตูทางเข้ามานะฮะก็ตรงมาแล้วก็จะมีบันไดขึ้นเป็นนาคคู่นะครับพญานาคคู่อยู่ทางฝั่งนี้ แต่ว่าฝั่งนี้มีข้อห้ามอยู่อย่างหนึ่งคือ ห้ามสุภาพสตรีขึ้นด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป นี่คือบันไดนาคมีการบูรณะแล้วนะฮะใส่ลูกแก้วที่ตาพญานาคไว้ละแล้วก็ขึ้นมา พอขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเจอเป็นพระพุทธรูปนะครับ ที่อยู่ อย่างรายใต้ฐานนะฮะแล้วก็จะวนเป็นทักษิณวัตร ไปนะฮะวนทางขวาก็จะดูรูปลักษณ์ของ พระพุทธรูปทั้งหมดที่อยู่ ใน ซุ้มด้านล่างของ พระบรมธาตุสวีนะฮะ ตรงนี้เราก็จะมีมุมมอง อีกมุมหนึ่งด้านบนนี้ ผู้ชายขึ้นมาได้นะฮะแต่ว่าห้ามสุภาพสตรีขึ้นมาด้านบน นะครับ แล้วก็จะเห็นเป็น บุโมเสสนะฮะนี่เป็นโมเสสสีทองนะครับ ทั้งเจดีย์รายเจดีย์บริวารแล้วก็ ตัวองค์ระฆังของเจดีย์ใหญ่นะครับ นี่คือฝั่ง นี้ก็เป็นฝั่งทิศตะวันออกนะฮะ ก็เป็นชั้น ตรงนู้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เราเข้าไปในตอนแรกเป็นที่จอดรถของเรานะฮะแล้วก็ออกมาประตูทางเข้าจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะตรงนี้ก็เป็นด้านของพระพุทธรูปแล้วก็องค์เจดีย์นะครับ มีต้นโพขึ้นอยู่ ก็ต้อง คอยดูแลกันนะฮะว่า จะซ่อมบำรุงยังไงนะครับ คือไม่ได้มาหลายปีนะฮะ ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็สวยงามสง่างามนะครับ เดี๋ยวกดภาพนิ่งไปให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็ส่วนภาพเคลื่อนไหวก็ดูบรรยากาศกันไปตรงนี้ก่อนนะฮะ ส่วน ภาพเบื้องหลังก็มีคนถ่ายอยู่ด้านล่างนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ถ้าแทรกเข้าไปได้ก็จะเอามาให้ชมกันนะครับ